สถานการณ์สุ่มเสี่ยงที่น้ำจะท่วมกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันที่มีนบุรีนะคะก็ทำให้ผู้บริหารนิคมเตือนให้ผู้ประกอบการโรงงานเร่งทำแนวป้องกันให้สูงขึ้นอีกจากเดิม2เมตร10เซนติเมตรเป็น2เมตร50เซนติเมตรในขณะนี้น้ำเริ่มเข้าพื้นที่ของนิคมบางส่วนทางด้านทิศเหนือแล้วนะคะมีโรงงานได้รับผลกระทบแล้ว2โรงงานค่ะซึ่งหากน้ำเข้าท่วมพื้นที่ทั้งหมดจะส่งผลต่อการขาดแคลนสินค้าเพิ่มเติมนะคะเนื่องจากที่นั่นเป็นโรงงานผลิตอาหารสำคัญหลายแห่งเราจะไปสอบถามความคืบหน้าจากคุณภัทราพรตั้นงามซึ่งเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันนะคะสวัสดีค่ะคุณภัทราพรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณภัทราพรคะตอนนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะสภาพของน้ำเนี่ยนะคะยังถือว่าไม่ได้เข้ามาในพื้นที่อย่างร้ายแรงเหมือนกับไหลบ่าเข้ามานะคะแต่ว่าน้ำเนี่ยค่อยๆค่ะมาจากทางด้านทิศเหนือของนิคมนะคะซึ่งทางด้านทิศเหนือของนิคมเนี่ยน้ำที่มาเนี่ยมาจากคลอง13มาจากคลองสามวานะคะ
ค่ะ
โดยไหลมาเนี่ยมาตรงรอบของรั้วนิคมเนี่ยก็จะชนอยู่กับทางด้านบึงกระเทียมอะค่ะแต่ว่าตรงจุดนี้น้ำในบึงกระเทียมเนี่ยก็มีการเอ่อแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยค่ะได้ไหลเข้าไปในพื้นที่ของโรงงานนะคะแต่ว่าระดับน้ำเนี่ยที่พื้นที่โรงงานเนี่ยมันมีอยู่แค่2แห่งเท่านั้นค่ะแล้วก็ระดับน้ำตอนนี้ยังไม่ถึง10เซนติเมตรนะคะก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ยังสามารถป้องกันได้อยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนแล้วค่ะแต่ว่าความต่อเนื่องเนี่ยมาถึงเช้าวันนี้จนถึงล่าสุดเนี่ยค่ะระดับน้ำนะคะได้เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ประมาณ7เซนติเมตรนะคะทำให้เช้าวันนี้นะคะทางรองศาสตราจารย์ดร.สมเจต ทินพงศ์ค่ะประธานกรรมการบริหารสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะก็ได้เรียกประชุมค่ะทางผู้ประกอบการของนิคมทั้งหมดนะคะซึ่งภายในนิคมเนี่ยค่ะก็มีผู้ประกอบการทั้งสิ้นประมาณ93รายนะคะก็ส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือมานะคะเดินทางมาร่วมฟังกันค่ะว่าจะมีการวางแผนยังไงแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยได้ใช้เวลาคุยกันประมาณสัก2ชั่วโมงค่ะแล้วก็ได้ข้อสรุปนะคะว่าทาง
ค่ะ
อาจารย์สมเจตเนี่ยก็บอกว่าน้ำเนี่ยเราอาจจะป้องกันไม่ได้เพราะว่าช่วงที่น้ำมาตอนนี้ยังเป็นการช่วงเริ่มต้นอยู่เพราะฉะนั้นน้ำที่จะต้องไหลบ่าเข้ามาอีกเป็นจำนวนมากเราก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้เนี่ยค่ะมีทางเดียวก็คือว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องป้องกันโรงงานให้อยู่ในลักษณะที่ปลอดภัยมากที่สุดก็คือการเสริมแนวกั้นนะคะจากระดับ2เมตร10เซนที่ปกติมีอยู่แล้วนะคะก็ขอให้ผู้ประกอบการเนี่ยช่วยกันสร้างแนวกั้นเพิ่มไปอีกประมาณสัก40หรือว่า50เซนติเมตรก็เท่ากับว่าจะสามารถรองรับน้ำได้นะคะในแนวของการป้องกันเนี่ยระดับน้ำก็คือ2เมตร50เซนติเมตรหรือว่า3เมตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะซึ่งสถานการณ์ค่ะ
คุณภัทราพรคะ ค่ะสำหรับผู้บริหารโรงงานทั้งสองแห่งที่ได้รับผลกระทบไปแล้วนะคะตอนนี้มีมาตรการรับมือกับน้ำที่อาจจะมาในอนาคตอันใกล้นี้ยังไงคะ
ก็สำหรับพื้นที่โรงงานเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่ามีแค่2โรงงานนะคะที่ได้รับผลกระทบแต่ว่าน้ำเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของโรงงานเนี่ยไม่ถึง10เซนติเมตรเท่านั้นนะคะก็ถือว่าอยู่ในลักษณะที่น้อยมากอะค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะก็ทางแต่ละโรงงานเนี่ยก็จะมีบ่อที่เป็นว่าโรงพักน้ำแล้วก็โรงสูบน้ำค่ะก็จะมีการผันน้ำนะคะออกไปสู่คลองแสนแสบซึ่งก็จะอยู่พื้นที่ติดกันกับทางของนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ผู้ประกอบการมีการขนย้ายเครื่องจักรกันบ้างไหมคะ
สำหรับสถานการณ์ก็คือผู้ประกอบการเนี่ยส่วนใหญ่ได้มีการยกของสำคัญขึ้นที่สูงแล้วนะคะแล้วก็ สภาพของตอนนี้ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะรับมือแล้วอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
นิคมบางชันเนี่ยก็มีประสบการณ์นะคะจากทาง7นิคมที่ผ่านมาเนี่ยว่าน้ำมันไหลบ่ามาเร็วมากเพราะฉะนั้นนิคมบางชันกับทางลาดกระบังเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของการที่จะต้องยกของขึ้นที่สูงแล้วก็เรื่องของการเตรียมพร้อมตอนนี้ทุกคนคืออยู่ในสภาพของการเตรียมความพร้อมค่ะเพราะว่าอย่างที่นิคมบางชันวันนี้เราจะเห็นได้ว่าการประกอบการการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยค่ะวันนี้ยังมีการประกอบธุรกิจอยู่ประมาณ 60% ของนิคมทั้งหมดนะคะแต่ว่าไอ้
ค่ะ
60% ที่เขาทำงานตรงนี้ก็จะมีเพียงแค่ครึ่งนึงเท่านั้นนะคะที่ว่าสามารถมีกำลังผลิตได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นค่ะเพราะว่าอีกครึ่งนึงเนี่ยเขาก็ไม่กล้าผลิตกันอย่างเต็มที่เพราะว่าก็ต้องเตรียมการป้องกันน้ำที่จะหลากเข้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะในส่วนของนิคมที่บางชันแล้วเนี่ยวันนี้อาจารย์สมเจตก็บอกค่ะว่าสถานการณ์น้ำที่มันมีปัญหากันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วยเหมือนกันก็คือ บริเวณคลองประตูน้ำ8ถึง10นะคะประตูน้ำ 8 9 10เนี่ยซึ่งมันจะเป็นเส้นทางที่ยิงตรงไปลงสู่ทางนิคมลาดกระบังเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะต้องเป็นพื้นที่เนี่ยจะต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามันมีความละเอียดอ่อนเหมือนกันแล้วก็ทั้งสองนิคมเนี่ยทางนิคมบางชันเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งในการป้องกันเนี่ยได้ดีกว่าทางลาดกระบังนะคะแต่ว่าในส่วนถ้าเรามองไปที่นิคมลาดกระบังเนี่ยวันนี้ระดับน้ำอาจารย์บอกว่ามีเพิ่มขึ้นมาแล้วประมาณสัก60เซนติเมตรแต่ว่ายังไม่เข้ารอบพื้นที่ของนิคมนะคะแต่ว่าถ้าสถานการณ์น้ำเนี่ยเริ่มหลากไปมากขึ้นเนี่ยทางนิคมลาดกระบังเนี่ยซึ่งอยู่ทางฝั่งลาดกระบังนะคะอันนี้ก็จะถือว่าได้รับผลกระทบแล้วก็อันนี้จะต้องเป็นการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นเพราะว่าดินที่ใช้เป็นแนวคันกั้นดินตอนนี้ที่เขาทำไว้อะค่ะป้องกันไว้ประมาณแนวสัก2
ค่ะ ค่ะ
เมตรถึง2 เมตร 50นะคะมันดินเนี่ยมันอ่อนมากเพราะว่าตรงนั้นมันใช้ดินเหนียวแล้วก็พื้นที่ของลาดกระบังเนี่ยมันเป็นพื้นที่ลุ่มนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ผู้บริหารของนิคมอุตสาหกรรมบางชันได้ประชุมกันนะคะมีการพูดถึงมาตรการในการรับมือเพิ่มเติมไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นว่าประสานขอเครื่องสูบน้ำมา2เครื่องค่ะตรงนี้สามารถรับมือได้ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ตรงนี้นะคะในส่วนของท่าทีของผู้ประกอบการเนี่ยวันนี้ที่ได้มีการพูดคุยกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีการตั้งคำถามกับทางอาจารย์สมเจตนะคะว่ากับทางเจ้าหน้าที่จากทางกองทัพที่เขาลงพื้นที่มาช่วยดูแลเรื่องแนวกั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ทางผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่อง การระบายน้ำของทั้งกทมแล้วก็นโยบายของรัฐบาลเนี่ยว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมีแนวทางที่ชัดเจนอะไรอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นกังวลค่ะแต่ว่าในมุมของการที่จะต้องป้องกันเนี่ยก็คือตอนนี้ที่เขาทำได้กันก็คือแค่สร้างแนวกั้นเท่านั้นแล้วก็อยู่ในสภาพจำยอมที่จะต้องรอรับสถานการณ์น้ำเท่านั้นนะคะว่าไม่รู้ว่ามันจะมาเยอะไหมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเบื้องต้นสอบถามคุณภัทราพรเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณคุณภัทราพรตั้นงามนะคะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางชัน